นะคะ
อ่ะ
วันนี้มา
สวัสดี
วันนี้มาถึงสักที
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงบ้างที่ที่มาโรงพัก
ก็วันนี้นะคะจัดแล้วก็เคนะคะ แล้วก็พี่นิด้านะคะ รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำให้มันเพื่อเพื่อศักดิ์ศรีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สิ่งที่เรารู้สึกว่าจะต้องดำเนินคดีแล้วคืออะไร
หลาย ๆ อย่างค่ะเพราะจะรู้สึกว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ อย่างที่บอกไปสองแล้วรู้สึกว่าเอ่อการที่ที่ใส่ร้ายเราในเรื่องที่ไม่เป็นจริง มันส่งผลต่อต่อหน้าที่การงานความอับอายอะไรเงี้ย มันลงอยู่ในประวัติของเรา แล้วก็มันชักจะลามปามไปถึงเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ มันส่งความเสียหายในหลายๆด้าน
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราคิดว่าจะไม่มีการดำเนินคดีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่าพอมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เราเลยรู้สึกว่าต้องจัดการแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบรุนแรงขนาดนี้ คิดว่ามีการได้พูดบอกไปแล้วคิดว่าจะหยุด แต่ว่ามันกลับแบบยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
พี่จันแจ้งความวันนี้เอาผิดใครบ้างคะพี่จัน
อันนี้ให้เป็นหน้าที่ของพี่พี่นิด้าดีกว่าเนาะใช่ เพราะว่าเดี๋ยวจันพูดแล้วเดี๋ยวจะผิดพลาด
อ่ะมีใครบ้างครับพี่นิด้าครับผมที่วันนี้ที่จะแจ้งความเอาผิดใครบ้างครับ
วนหมายถึงผู้ที่ตอนเนี้ยหนึ่งคืออดีตผู้จัดการเนี่ยแหละ แน่ ๆ คนหนึ่งนะคะ แล้วก็ในดูจากหลักฐานทั้งหมดแล้ว ในเรื่องเนี้ยไม่ได้คิดว่าผู้จัดการทำคนเดียวนะคะ มันจะมีคนร่วมขบวนการด้วย ยกตัวอย่างเช่น มันจะมีคนที่เขาอุปโลกมาว่านี่คือแม่ของตาลโลกใบที่หนึ่งนะคะ นี่คือสวยนี่คือเขียวอะไรยังไงต่างๆ แล้วมีคลิปมาเป็นหลักฐานว่าได้คุยกับแม่ตาลจริง ได้คุยกับสวยจริงอะไรต่างๆ พวกนี้เราดำเนินคดีทั้งหมด เราถือว่าเป็นผู้สนับสนุนในการดำเนินการครั้งนี้ หรืออาจจะถือว่าเป็นตัวการร่วมกันเลยก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ข้อมูลทุกคนแล้วที่เบื้องต้นตอนนี้ที่เราคิดว่าจะดำเนินการที่ร่วมขบวนการอย่างน้อย นอกเหนือจากอดีตผู้จัดการก็จะมีอีกประมาณ สามถึงสี่ คนค่ะ
ในจำนวนนี้มีเพื่อนสนิทของคุณจั๊กจั่นด้วยไหมครับ
มีค่ะ
ที่เป็นดาราใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อันอันนี้คือ
เหตุผลเพราะอะไรครับผม
ในในด้านไหนคะ
เออ เกี่ยวข้องในด้านไหนตรงนี้เราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้ร่วมขบวนการในการกระทำความผิดนี้นะคะแต่ว่าถ้าจากที่เห็นในสื่อโซเชียลเราทุกคนเห็นพร้อมกันทั่วประเทศอยู่แล้วถ้าใครที่ติดตามข่าวว่าคนที่เสียหายจากการกระทำครั้งนี้ของของท่านนั้นนะคะก็คือคุณเค
ค่ะ
นะคะเพราะว่าการที่ออกมายืนยันเนี่ยค่ะว่าว่าตาลว่าตาลมีตัวตนนั่นหมายความว่าคนนี้ก็คือคนลวงโลกคนหนึ่ง
อืม
มันมันมันมองได้ว่าคุณเคคือคนที่เออเป็นเป็นคนที่ไม่ดีคนหนึ่งอะค่ะที่มาสร้างเรื่องแย่ๆแบบนี้ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันประจักษ์แล้วว่ามันไม่เป็นความจริงแล้วเราก็มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ถูกพูดถึงมันคือเรื่องลวงโลกทั้งหมดค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะว่าคนนั้นคือคือนก
เอ่ยชื่อเพื่อนคนนั้นได้ไหมคะ?
คือนกอุศนีใช่ไหมคะขออนุญาตถาม
ก็จากจากตามข่าวอะค่ะมันก็อดีตดาราเออไม่ใช่อดีตดาราน่าจะเป็นอดีตเพื่อนสนิท
อดีตเพื่อน
อืม
นะคะแต่ตอนนี้ก็อาจจะสนิทน้อยลงนิดนึง
อืม มีการ
ค่ะ
ดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้างคะ?
ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะ
อืม
ค่ะ
มีพวกพรบคอมพิวเตอร์อะไรด้วยไหมคะเพราะนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ
แต่
เอ่ออันนี้เท่าที่ดูก็คือจะยังไม่เข้านะคะข้อหาไหนเนี่ยที่เขาไม่ได้กระทำความผิดเราก็ไม่อยากไปดันเราก็ไม่ได้อยากไปยัดเยียดเขาเหมือนที่เราก็ไม่อยากให้ใครมายัดเยียดอะไรให้กับทางพวกเราอะนะคะ
จะมีการเรียกร้องเป็นค่าเสียหายหรือว่าไงคะ?
มีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ยังไงคะมูลค่าความความเสียหายครั้งนี้นะคะจริงๆมันก็ประเมินค่าไม่ได้แต่ว่ายังไงเท่าที่ดูเนี่ยไม่น่าต่ำกว่าสิบล้านแน่นอนค่ะ
อันนี้เฉพาะแค่เพื่อนสนิทหรือว่าผู้จัดการครับผม
ทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดรวม
โดยรวม
คนละหรือว่ายังไงคะ?
ต่อรายเหรอคะ
รวมแล้ว
ต่อคนหรือว่า
รวมทั้งหมดค่ะถูกต้องค่ะแต่ว่าอดีตผู้จัดการก็อาจจะต้องเรียกค่าเสียหาย
มาก
มากหน่อยเพราะว่าการกระทำความเสียหายในครั้งนี้คือเยอะมากนะคะทุกๆคนหลายๆสื่อหลายๆสำนักเองก็ได้รับข้อความที่เป็นอันเท็จเนี่ยจากตัวอดีตผู้จัดการเรามีหลักฐานทั้งหมดค่ะ
อืม มีการแจ้งไปทางฝั่งนู้นบ้างหรือยังคะ?
ยังค่ะไม่มีค่ะ
อืมพี่จัน
เห็นว่ามีพยานเป็นบุคคลด้วยใช่ไหมคะคุณทนายนิด้า
อะไรนะคะ
มีมีทนายมีพยานเรื่องนี้แบบเป็นบุคคลด้วยใช่ไหม
มีค่ะมีดาราหลายท่านนะหนึ่งหนึ่งในจริงๆมีมีหลายๆท่านนะคะที่เป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงนะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีอย่างพี่พี่หนุ่มกรรชัยนะคะแล้วก็พี่บุ๋มปนัดดาพี่หนิงปณิตานะคะก็พร้อมที่จะ support อยู่เคียงข้างน้องค่ะ
อืมอย่าง
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกค่ะ
อย่างในแง่ของผู้จัดการจะค่าเสียหายจะประมาณเท่าไหร่ที่เราเรียกอะครับที่คร่าวๆอะครับ
คือพี่นิด้ามองเอาไว้จากความเสียหายครั้งนี้คือเราเทียบจากชื่อเสียงของคุณจักรจันทร์แล้วก็คุณเคในการที่เขาเอ่อมีหน้ามีมีมีหน้ามีตาในสังคมแล้วก็โอกาสที่เขาจะทำมาหาได้ในลักษณะเนี้ยพี่มองว่ายังไงก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบล้าน
อ่าครับผม
อืม
ค่ะ
สำหรับแค่ตัวผู้จัดการคน
ค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เดียว
อย่างจันได้คุยกับอดีตเพื่อนสนิทคนนี้ได้ยังหลังจากที่เขาออกมาขอโทษแล้ว
อ๋อยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
แล้วเขามีพยายามติดต่อเรามาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
จริงๆเรามีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
อืมไม่มีค่ะ
เขาบอกว่าเขาได้โทรขอโทษจั๊กจั่นแล้ว
ใช่ค่ะก่อนที่ที่จะไปออกรายการจริงค่ะ
แล้วจันเรามีตอบกลับไปยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ตอบกลับยังไงเพราะว่าเขาก็ขอโทษในในส่วนของจันว่าที่เขาเอาหลอกมาโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะหักกับจันแต่เขา ต้องการโพสต์เพื่อที่ที่จะให้คนที่ชื่อตาลออกมาจันก็เลยบอกว่าขนาดนี้แล้ว คือเขาเขายังเชื่ออยู่อีกว่ามีคนชื่อตาลอะไรเงี้ยทั้งๆที่เรา ทุกอย่างมันออกมาเคลียร์หมดแล้วน้องอ้ำที่โดนอ้างว่าเป็นตาลก็ออกมาแล้วไงคะ จันก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้น เขาก็คงเชื่อไม่เหมือนกับเราจริง
พี่จันรู้สึกว่าการขอโทษไม่เพียงพอ
จันไม่ได้รู้สึกว่าการขอโทษไม่เพียงพอคือระหว่างจันกับเขาก็โอเคแต่ในส่วนที่ผิดก็คือต้องว่ากันไปตามผิด
อืมแล้วเรายกโทษให้เขาไหมตอนที่เขาโทรมาขอโทษ
จันก็เข้าใจได้เพราะว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเราเข้าใจว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาห่วงเราแต่การที่เขาลง แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องมันจบแล้วแต่เหมือนกับว่ามันทำให้ ให้ไม่จบอ่ะเจตนามันมันมัน มันมันมันต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมครับ
ณวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะจันคิดว่าถ้าสมมติว่า เขาเอ่อรู้แล้วว่าความจริงมันเป็นยังไงแล้วเขา ขอโทษเราด้วยด้วยด้วยใจจริงอะไรอย่างเงี้ยโอเคความเป็นเพื่อนความหวังดี เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะพื้นฐานมันมาจากที่เขารักแล้วก็หวังดีกับเราแต่จริงๆแล้วคือ เรารู้สึกว่าเออมันก็ต้องมีขอบเขตอะไรอย่างเงี้ย
เสียใจแค่ไหนพี่กันจันที่วันนี้มันต้องมาถึงมาถึงจุดนี้ที่โรงพัก
ถ้าทุกคนรู้จักจันคือทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจันแบบไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
คุณจันคดีนี้จะยอมเจรจาไกล่เกลี่ยกับฝั่งนู้นไหมครับ
ไม่ยอม ทำไมจันจะต้องยอมให้คนมาทำกระทำกระทำจันด้วยทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง และนี่มันคือเรื่องใหญ่มาก ซึ่งอยู่ในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจันสมควรแล้วเหรอ ที่จะต้องโดนสิ่งนี้
จริงๆมันผิดหวังกับผู้จัดการคนนี้นะคะอยู่ด้วยกันมาสิบห้าสิบหกปีแต่เขามาทำแบบนี้กับเรา
ก็ทุกอย่างอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออ คนผิดก็ต้องรับผิดชอบว่ากันไปตามผิดจะได้ไม่ไปทำแบบนี้ใส่ใครอีก
แต่พอมันเป็นข่าวแล้วเขาติดได้ติดต่อเรากลับมาหาเราไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนที่มาประสานตรงกลางเลย
ในในมุมคุณเคเองอะ
ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เคย ให้สัมภาษณ์สื่อไปครั้งหนึ่งแล้วว่าผมทำธุรกิจสืบทอดมาจากตั้งแต่คุณปู่ มารุ่นคุณพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นผมรุ่นที่สามแล้ว เราสร้างสม เอ่อ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า นะครับกับคู่ค้า นะครับหลายๆเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ คู่ค้า อาจจะมีความแคลงใจ ว่าที่ที่ทำอยู่เนี่ยทำกับทำกับเราเนี่ยมันขาวหรือเปล่า มันเทาหรือเปล่า ครอบครัวผมอยู่อยู่ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมา เหตุการณ์นี้มันกระทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คู่ค้ามีคำถาม คู่ค้าอาจจะ ไม่ไว้ใจ นะครับก็ทำให้เป็นผลต่อธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จริงๆโกรธ
จันออกมาปกป้อง
ที่ที่เขามาพาดพิงว่าเราไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขาอันนี้คือ
เอางี้ดีกว่าค่ะพี่
จำเป็น
วันนี้จันคิดว่าถ้าพี่ๆได้เห็นส่วนหนึ่งของ
อืม
ของสิ่งที่เขากระทำแล้วก็ส่งออกไปพี่ๆจะเข้าใจจันแล้วก็เข้าใจเค ว่าทำไมวันนี้ถึงได้เกิดขึ้น
อ่ะ
ซึ่งจันคิดว่า
คือมันมี มันมีมันมีมากกว่าที่เราเห็นในสื่อ
ค่ะ อ่ะอย่างอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะคะจริงๆอันนี้อยากให้มาดูว่าเพราะอะไร วันนี้สองคนนี้ถึงต้องมายืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะอันนี้เป็น ส่วนหนึ่งนะคะของการที่มีการกล่าวหา
อ่านเอามาลง
อันนี้เป็นข้อความที่อดีตผู้จัดการคุยกับพี่บุ๋มปนัดดาอันนี้ขออนุญาตพี่บุ๋มแล้วพี่บุ๋มยินดีให้ความช่วยเหลือน้องทุกอย่างแล้วก็ยินดีที่จะเป็นพยานในคดีด้วยนะคะมีการกล่าวหาคุณเคนะคะว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับโต๊ะพนันบอลมีการกล่าวหาคุณเคนะคะว่า เสพยาเสพติด เล่นยาไอเล่นกัญชาเล่นยาบ้าทุกอย่างนะคะนี่คือจุดที่น่าจะเป็นคำตอบให้ทุกคนได้ว่าเพราะอะไรวันนี้ทั้งสองคนถึงจำเป็นที่จะต้องออกมาปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนี่คือส่วนหนึ่งนะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีแชทอีกนะคะแล้วก็เป็นสตอรี่ที่อดีตผู้จัดการคนนี้นะคะเขาสร้างมาเขาสรุปมาจริงๆหลายๆท่านก็จะทราบอยู่แล้วแต่หลายท่านก็ไม่ทราบเป็นข้อเรียกร้องเป็นข้อสรุปของอดีตผู้จัดการทั้งหมดจำนวนยี่สิบสามข้อ นะคะ มาเป็นเรื่องๆเลยอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะมีคนมาด่า จันใน ไอ จี ด้วยคำหยาบต่างๆข้อสองอย่างนี้ข้อสามอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันขนาดเนี้ยนี่คือเป็นข้อความที่อดีตผู้จัดการส่งหาดาราหลายๆท่าน ในวันนี้ที่มาเปิดก็คือเป็นของพี่บุ๋มปนัดดาแต่ดาราในวงการหลายท่านได้รับข้อความอย่างนี้นะคะแล้วก็สื่อหลายๆที่ได้รับข้อความอย่างนี้นะคะมีการกล่าวอ้างว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่มีถึงกระทั่งให้เบอร์ยืนยันว่านี่คือเบอร์ของตาลซึ่งไปเช็คแล้วเนี่ย เบอร์นั้นเนี่ยคือเป็นเบอร์ของบุคคลคนหนึ่งที่เรากำลังจะแจ้งว่าร่วมขบวนการกับอดีตผู้จัดการนั่นแหละส่วนอีกเบอร์หนึ่งที่อ้างว่าเป็นเบอร์ของคุณแม่ตาลเช็คแล้วก็ไม่ใช่ชื่อคุณแม่ตาลหรือชื่ออะไรเราเช็คแล้วก็คือคนในกลุ่มผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยเราตอนนี้ ที่จากจากหลังเหตุการณ์แล้วจนมาวันนี้เราใช้เวลาสักประมาณหนึ่งเพื่อที่จะสืบค้นข้อมูลดังกล่าวจนเราแน่ใจแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่เกิดการทำคนเดียว นะคะก็จะดำเนินคดีทุกคนอย่างถึงที่สุด
อย่างนี้นอกจากจันที่จะมาดำเนินคดีแล้วอีกสองคนที่เป็นตาลทิพย์จะมาด้วยไหมครับ
ตาลทิพย์เนี่ยนะคะจริงๆ เท่าที่ทราบก็เห็นว่าเขาก็จะดำเนินคดีอยู่นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้พี่นิด้าก็ไม่ได้ดูแลเขาแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาได้ได้ติดตามอยู่แล้วหากสมมุติว่าเขาได้ว่าจ้างให้ทนายท่านใดทำคดีให้กับเขาแล้วต้องการข้อมูลเพื่อไปสนับสนุนพี่นิด้ายินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเขาค่ะ
อืมอยากให้คุณ
ถ้าสมมติว่าผลตรวจเขาบอกว่าเขาป่วยทางจิตจริง
มันจะมีผลต่อรูปคดีไหมครับผม
จริงๆมันมีคดีอยู่เยอะนะคะที่พอเวลาเราฟ้องเข้าไปทุกคนก็จะอ้างว่าป่วยเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าทุกคนจะหลุดพ้นจากการกระทำนี้ศาลพิจารณาหลายอย่างแม้จะมีใบรับรองแพทย์ว่าคุณรักษาโรคซึมเศร้าหรือป่วยจิตเวชนะคะแต่ศาลจะพิจารณาอย่างอื่นประกอบเช่นคุณสามารถใช้ชีวิตได้โดยปกติคุณทำธุรกิจการงานได้คุณสื่อสารได้คุณคุณรู้จักกลัวเหมือนกันในเวลาที่ภัยจะมาถึงคุณอย่างเงี้ยคุณรู้จักคุณสร้างสตอรี่แบบเนี้ยแล้วโดยการที่คุณก็พยายามระมัดระวังไม่ถึงตัวคุณนั่นหมายความว่าคุณย่อมรู้ว่าหากสมมุติว่ามันถึงตัวคุณคุณอาจจะได้รับโทษศาลอาจจะพิจารณาว่าอย่างเนี้ยถือว่าคุณมีสติสัมปชัญญะพอนะในขณะที่กระทำความผิดก็คิดว่าศาลคงอาจจะไม่ได้ให้มาเป็นประโยชน์อะไรกับเขามากนัก
กลัวเขาจะหายการเรื่องนี้
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
มุมพี่จันเหรอครับพี่จันคิดว่าเขาป่วยไหม
ไม่ทราบอะค่ะ
อืม
เขาที่อยู่ด้วยกันมาเคยเคยคิดไหมว่าเขาจะสุดท้ายเขาจะสร้าง story ได้ขนาดนี้
ไม่เคย
หรือจันตกใจกับเรื่องที่ทุกคนออกมาพูดกันไหมทั้งอดีตดาราที่เคยให้เขาเป็นผู้จัดการเขาออกมาเล่ากันหมดทุกคนว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจนะคะยอมรับว่าตกใจ
รวมไปถึงเติ้ลตะวันด้วย
ตกใจในหลายๆเรื่องไม่คือไม่เคยรู้เรื่องเลย
อืมแสดงว่าเป็นจริงอย่างที่เขาไม่ให้เบอร์จันส่วนตัวกับดาราคนอื่นเลยใช่ไหม
ค่ะ จันพี่ๆนักข่าวก็น่าจะถามตัวเองได้ว่าทุกคนก็ไม่เคยมีเบอร์จัน
เออ
ถูกไหมคะเรารู้จักกันมากี่ปีเข้าวงการไล่ตามสัมภาษณ์จันมาตั้งแต่เด็กๆในกองละครอย่างพี่ปุ้ยเนี่ยมีข่าวเนี่ยเพิ่งจะไดเรกหาจัน ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเลยแล้วทุกคนก็ให้เกียรติเขาไม่เคยมีใครคิดที่จะข้ามหน้าเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการ
อืม
จันคิดว่านี้จันไม่ต้องตอบอะไรมากทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่
อืม
แล้วจันก็เลยรู้สึกว่าจันผิดด้วยเหรอ
อืม
ที่ จันก็เป็นนักแสดงที่ดีในสังกัดของเขามาตลอด นี่คือสิ่งที่จันสมควรได้รับในวันนี้เหรอ
อืม
ถ้าทุกคนได้อ่านส่วนหนึ่งที่พี่นิด้ายื่นให้ดูวันนี้แล้วทุกคนจะเข้าใจ
อืมอยากให้เคคุณคุณเคยืนยันว่าในชีวิตเราไม่มีคนชื่อตาลเลยหรือว่ายังไงครับ
ไม่มีคนชื่อตาลเลยครับยืนยันครับผม
ก็คือ
เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องสร้างเรื่องทั้งหมด ครับ
อืม
โทษนะคะคนชื่อตาลเนี่ยให้ชื่อนามสกุลมาเขาพิมพ์ไปหาผู้สื่อข่าวทุกคนว่าชื่อนี้นามสกุลนี้พี่นิด้าเอาไปเช็คไม่มีคนชื่อนี้ในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ
ในทะเบียนราษฎร์ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่มีเลยค่ะทั้งชื่อและนามสกุลค่ะ
อืมสุดท้ายแล้วจารย์อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม เพราะว่าเขาอาจจะไม่กล้าโทรมาหาเราผู้จัดการ
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ
รู้สึกว่าเราหลุดออกมาจากเขาแล้วเรารู้สึกโล่งขึ้นไหมครับ
จันก็รู้สึกว่าเออ ได้เรียนรู้ได้รับรู้อะไรที่ผ่านมาที่ไม่เคยได้รู้ในหลายๆเรื่อง ค่ะ
อืม
ก็หลังจากนี้แล้วคือ ชีวิตจันก็ก้าวเดินต่อไปค่ะเริ่มต้นใหม่
อืม
หลังจากนี้จะ
สิ่งไหนไม่ดีจันก็จะตัดออกจากชีวิต
เสียดาย
อย่างใน part ของ
แล้วก็เริ่มต้นใหม่
สิบหกปีไหมคะที่เราโดนเขาครอบงำเราแบบเพื่อนหายไปวงโคจรเราไม่ได้แบบ
เสียดายเวลาที่ผ่านมาแต่จันย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะทำได้วันนี้ก็คือเดินหน้าต่อไปค่ะ
งานทุกอย่างหลังจากนี้ของพี่จันใครจะเป็นคนดูแล
ก็คุณจ๋าค่ะ
อืม
ค่ะเป็นคนดูแล
เป็นผู้จัดการ
ใช่ค่ะในหัว อินสตาแกรม จันลงไว้เรียบร้อยแล้วติดต่องานได้นะคะรับงานได้ค่ะ
อืม จากจากนี้ก็คือจะเดินหน้าทำงานเดินเตรียมงานแต่งต่อไป
ใช่ค่ะขอเตรียมงานแต่งอย่างมีความสุขแบบที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะได้รับในชีวิตสักทีค่ะ
โอเค
คือสุขจริง
ใช่
โอเคค่ะ เหตุการณ์นี้มันพิสูจน์อะไรได้บ้าง
เอ่อน่าจะหลักๆน่าจะสองสองสองหัวข้อใหญ่ๆ ข้อแรกคือความสัมพันธ์ของผมกับจัน ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็อุปสรรคหลังจากนี้น่าจะ ไม่มีอะไรมาขวางเราได้แล้วนะ
ๆอืม
อีกเรื่องนึงคือคนที่รักเราสองคน เป็นห่วงเราสองคน มันมันออกมาทุกๆทุกๆด้านเลยนะ
มันเป็นสิ่งที่หนักที่สุด ในชีวิตเท่าที่เคยเจอ
จะเรียกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะแบบเป็นเหตุการณ์ที่พิสูจน์ได้ว่าคนไหนที่ดีก็จะอยู่ในชีวิตเราคนที่ไม่ดีก็ ก็แยกจากกันไป
คุ้มค่าไหมคะพี่จันกับการคัดกรองสิบห้าปี
ก็มันผ่านไปแล้วอย่างที่จันบอกก็คือทำอะไรไม่ได้ค่ะต่อไปนี้ก็คือเดินหน้า ก็ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้ ให้เอามาปรับใช้ในอนาคตว่าแบบการไว้เรื่องของการไว้ใจความเชื่อใจอะไร
ยังมีพันธะอะไรกับเขาไหมคะเรื่องบริษัทเรื่องอะไรยังไง
มีค่ะมีค่ะ
เราจะจัดการ
จัดการยังไง
ก็ยังไงคะพี่นิด้า
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็มันมีอะไรที่ต้องรื้ออีกหลายอย่างเลยแต่ว่าเราก็อยากโฟกัสด้วยเรื่องนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงมากๆเพราะมันเป็นเรื่องที่ประชาชนให้การติดตามน้องนะคะแล้วก็แต่ในส่วนที่ยังมีภาระพัวพันกันอยู่อันนี้มันก็เป็นเรื่องระหว่างปัจเจกบุคคลนะคะก็เดี๋ยวเราก็ทำกันหลังบ้านค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยว insert
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
insert ก่อน